วันนี้ผมอยากกินขนมจีนแม่มาลาเอ๊ะวันนี้ทำอะไรกิน
ทำ ไก่ อบโอ่งเบอร์เฮอ
ไปเรากลับบ้าน ไปลุกไปลุก
ไอ้เบอร์เฮอไม่มีไก่อบโอ่ง
ไม่ได้ตั้งใจมากินไก่อบโอ่ง
เอาหิมะมึงกลับไปไปทั้งครอบครัวมึงไป
อ้าวไก่สุกแล้วดูไก่เร็วอ่าตั้งโต๊ะได้เลย
ตั้งโต๊ะเลยเนาะ
เรากินโต๊ะไหนกันเนี่ยพี่เท่ง
ฮะ
นั่งโต๊ะไหนโต๊ะบนโต๊ะสนุกไหมหรือว่าไง
กินมาโต้ลูก
ใช่
กินที่อื่นไหมกินที่อื่นไหม
ก็ที่อื่นให้มากินที่นี่
อ๋อเหรอ
ใช่
สดๆเลยเดี๋ยวไข่เจียวจ้าเลย
เฮ้ย เฮ้ย ข้างในมันจะดิบตรงกลางอ่านี่สไตล์เขาทอดไข่ก็จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้อะว่าบางทีคนอื่นเขาก็ไม่กินเผ็ดนะ
อ๋อก็ไม่ต้องกิน
เนี่ยเห็นไหมเหมือนที่พูดกันเมื่อกี้นี้
ทำต้มยำซี่โครงหมู ตำพริกครับ ตำพริกอ่ะ ใช่ ตำตำพริก โอ้ยกูเริ่มทำใจแล้วเนี่ย
ทำไมเขาถามอ่ะ
ถามยี่สิบครั้งแล้วเนี่ยตามว้ายเลย